มีใครรู้จักเห็ดชนิดนี้บ้างครับ สีดำหัวใหญ่ดูเหมือนจะไม่น่ากิน แต่พอเอามาซอยเป็นชิ้นๆแบบนี้ มาทำเมนูกับหมกพริกกะเหรี่ยงก็แซ่บอยู่นะครับ ช่วงนี้เข้าสู่ฤดูฝนแล้วทุกคนก็จะได้เห็นเมนูเห็ดบ่อยๆ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ เพราะว่านี่เป็นแค่ช่วงต้นฤดูฝน เห็ดที่ได้มาวันนี้ภาษากะเหรี่ยงเรียกว่ากือขอเละหมง เช้ามาก็จะให้แม่กับหลานสาวช่วยกันล้างเลยนะครับ ส่วนผมกับฟีฟ่าก่อนจะไปทำเมนูก็จะมาบำรุงผิวกันสักหน่อย มาดูที่เห็ดของเราตอนนี้หลานสาวกับแม่ก็ช่วยกันล้างเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปก็คือจะมาช่วยกันซอยเป็นชิ้นๆนะครับ พอเสร็จแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้ ก่อนที่เราจะเอาไปทำเมนูหมก ตอนนี้ผมก็จะมาตำเครื่องก่อน ใส่ตะไคร้หอมแดงกระเทียมต่อด้วยพริกกะเหรี่ยง เราก็จะมาตำให้ละเอียดเลยนะครับ เวลาเอาไปหมกจะได้หอมๆอร่อย ในส่วนของใบที่เราเอามาห่อวันนี้จะเป็นใบขมิ้น ได้แล้วไม่รอช้าเรามาเริ่มปรุงกันเลยครับ ต้องบอกว่าเมนูนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทำง่าย แต่ถ้าถามว่าอร่อยไหมนี่คิดว่าน่าจะขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนเลยครับ สำหรับใครที่เคยกินแล้วชอบไม่ชอบยังไงสามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ หลังจากที่เอามาคลุกกันเสร็จแล้วรู้สึกว่าอยากได้แซ่บๆก็เลยจะเพิ่มพริกกะเหรี่ยงใส่ไปเยอะๆแบบนี้เลยครับ มาที่ขั้นตอนต่อไปก็คือจะทำกันห่อ พอห่อเสร็จแล้วก็มายกใส่กระทะที่ตั้งไว้ได้เลยครับ ทำกันปิดฝาแล้วก็รอสุกได้เลย มาที่แม่ก็คือขยันสุดๆไปเลยครับ ส่วนฟีฟ่ากับน้องมือมือบอกว่าช่วงนี้มะม่วงเยอะมาก ก็เลยเอามาคลุกกับพริกเกลือกินแซ่บๆแบบนี้เลยครับ ถ้าจะถามว่าแซ่บขนาดไหนให้ดูที่หน้าตาฟีฟ่าได้เลย ใครที่ชอบมะม่วงแบบกรอบถูกใจแน่นอน ผ่านไปสักพักมาที่เมนูของเราตอนนี้สุกแล้วยกลงจากกระทะ บอกเลยครับ ตอนที่เปิดออกมาก็คือกลิ่นหอมมากๆ หน้าตาใกล้ๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับ สำหรับหลายคนที่อยากรู้ว่ารสชาติเป็นยังไง เวลากินจะมีความรู้สึกกรุบๆหน่อยนะครับ สำหรับเห็ดที่เราเอามาทำเมนูวันนี้จะมีเอกลักษณ์โดยเฉพาะ สำหรับใครที่ยังไม่เคยได้กินมีโอกาสต้องลอง เพราะว่าชอบหรือไม่ชอบจะได้รู้นะครับ